ยังคงเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะการลอบสังหารทางด้านนายโมเซน ฟาคริซาเด ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์คนสำคัญของประเทศ จนได้รับฉายานามว่าเป็นบิดาแห่งนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งหลายฝ่ายก็ให้ความสนใจให้การติดตาม แม้ว่าพิธีศพของทางด้านนายโมเซน ฟาคริซาเดนั้นจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็ ยังคงมีคนให้การติดตามให้ความสนใจ โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่อิหร่านนั้นออกมากล่าวหาว่าอิสราเอลเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารในครั้งนี้ และก็มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ให้การสนับสนุน แต่ว่าที่ผ่านมาโดยท่าทีของสหรัฐและอิสราเอลเองนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ลงมือกระทำหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว แต่ว่าล่าสุดครับ ปรากฏว่าสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้มีการรายงานข่าวนะครับ ก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลของสหรัฐ ซึ่งเป็นแหล่งข่าวเนี่ยนะ ออกมายืนยันว่าอิสราเอลเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการลอบสังหาร นักวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านคนนี้แหละ แต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดว่า สหรัฐนั้นรู้เห็นเป็นใจกับการดำเนินการครั้งนี้ด้วยหรือไม่ แหล่งข่าวรายนี้ได้บอกกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ว่าก่อนหน้านี้อิสราเอลเคยแบ่งปันข้อมูลกับสหรัฐเรื่องเป้าหมายการโจมตีของพวกเขา และหนึ่งในนั้นก็มีนายโมเซนฟาคริคราเดเป็นเป้าหมายหนึ่ง เช่นเดียวกัน และสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็เกิดเหตุการณ์การลงมือสังหารในครั้งนี้ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ อิสราเอลนั้นก็ยังคงเงียบกับเหตุการณ์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ลงมือกระทำก็ตาม และสิ่งที่น่าสนใจในเวลานี้กลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ที่ออกมาแฉเอง ว่าการลงมือนั้นเกิดจากทางด้านอิสราเอล แม้ว่าสหรัฐกับอิสราเอลนั้นเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกันก็ตาม หลายคนก็มองว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นการโยนระเบิดนะครับ เป็นการโยนระเบิดหรือตั้งใจวางเป้าวางหมากของสถานการณ์นี้ เพื่อที่จะให้อิหร่านนั้นเนี่ยนะครับอดรนอดทนไม่ได้ เสร็จแล้วก็ดำเนินการในการที่จะโจมตีอิสราเอล เมื่อเป็นแบบนั้นถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ อิสราเอลกับสหรัฐอเมริกามีสนธิสัญญาในการเรื่องของการที่จะช่วยเหลือป้องกันด้านการทหารกันอยู่แล้ว ถ้าอิสราเอลนั้นถูกโจมตีจากทางด้านอิหร่าน สหรัฐอเมริกาก็จะนำกำลังทหารเนี่ยนะครับเข้าดำเนินการในการที่จะช่วยเหลืออิสราเอล นั่นก็คือบทขยี้อิหร่าน เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อ นั่นก็คือว่าในช่วงเวลาที่กำลังจะถ่ายโอนอำนาจประธานาธิบดีจากนายโดนัลด์ทรัมป์ไปยังโจไบเดนก็อาจจะต้องชะงักลง เพราะเกิดภาวะสงคราม สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามด้วย ดังนั้นการนั่งอยู่ในอำนาจของนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็จะต่อวาระออกไป อาจจะเป็นหมากนี้เป็นเกมนี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องดูหลังจากนี้ก็คือเรื่องของการเดินทางมาเยือนตะวันออกกลางตะวันออกกลางของจาเรส คุชเนอร์ ลูกเขยและที่ปรึกษาของนายโดนัลด์ทรัมป์เขาจะมาเยือนซาอุดิอาระเบีย แล้วก็กาตาร์บอกว่ามาพูดกันถึงเรื่องของสัมพันธ์ทางการทูต แต่มีการให้ผู้ที่จะร่วมคณะมา นั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านอิหร่าน และผู้ที่ออกนโยบายให้กับทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับการต่อต้านอิหร่านมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน จะร่วมคณะมาด้วย ดังนั้นเรื่องนี้จะต้องจับตานะครับ สถานการณ์มันงวดเข้ามาทุกขณะ ความร้อนแรงในสถานการณ์ตะวันออกกลางนั้น ผมมองว่าเวลานี้ร้อนมาก ระอุมาก อยู่ที่ว่าอิหร่านนั้นจะอดทนได้นานสักแค่ไหน เพราะว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับ นอกจากนายโมเซนเนี่ยนะครับที่ถูกสังหารไป ล่าสุดก็มีข่าวร้าย นั่นก็คือว่าทางด้านมุสลิมซาดาน ผู้บัญชาการทหารอาวุโส ประจำกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน หรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ก็ถูกลอบสังหารบริเวณพรมแดนของซีเรียแล้วก็อิรัก โดยการใช้โดรนพิฆาต นี่ก็เป็นข่าวใหม่ที่ไปสำทับกับสถานการณ์เดิมที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้ตะวันออกกลางนั้นลุกเป็นไฟครับ